ล่าสุดพี่น้องคะบอสนกพงศกรนะคะได้ออกมาไลฟ์สดสาวคำพ้อยเกี่ยวกับ
ค่ะ
เรื่องที่กำลังเป็นประเด็นเป็นกระแสค่ะเกี่ยวกับเรื่องเล่าของลูกสาวนั่นแหละสาวคำพ้อย
แม
ซึ่ง่มีแม่แม่
น
FC นะคะบางคนกะบ่เข้าใจสาวคำพ้อยบางคนกะฮักเกินไปรักเกินไปไหมรักเกินคำว่า
ค่ะ
FC ไหมล้ำเส้นเกินไปไหมค่ะสำหรับเรื่องนี้สาวคำพ้อย
อืม ใช่ แต่ว่าเรื่องนี้คือบอสนกคือพูดหลายครั้ง ไม่ว่าจะเป็นบอสหรือบุคลากรในเสียงหก ก็พูดกันหลายครั้งมากว่ารักน้องแต่พอดี อย่ารักมากจนเกินไปนั่นเองค่ะ
แม่นค่ะ ฮักหลายบ่แม่นแนวเด้พี่น้องฮักคำว่าฮักส่ำ
อืม
FC ทั่วไป
แม่น
อยู่ในจุดที่เราเป็น FC อย่าล้ำเส้นเข้าไปก้าวก่ายในชีวิตส่วนตัวของเพิ่นหลายค่ะ
ค่ะ อืม ในการที่ว่าใช้ชีวิตเนาะอาจสิลำบากแหน่แหละถ้าเป็นคนที่ว่า
อืม
FC เขามาตีกรอบให้เพิ่นเฮ็ดจั่งซั้นเด้อลูกเฮ็ดจั่งซี้เด้อลูก
อา
มันก็บ่แม่นแม่นบ่พี่น้องเออ
ค่ะ ค่ะเพราะว่าบอสนกพงศกรเพิ่นบอกแต่ใดเดะ
ค่ะ
ทุกคำสอนของบอสนกเพิ่นสิบอกว่าเพิ่นสิเลี้ยงลูกของเพิ่นให้เติบโตขึ้นมาแบบมีคุณภาพสิบ่เลี้ยงลูกแบบสปอยล์สิบ่เลี้ยงลูกแบบว่าเป็นคุณหนูมากสาวคำพ้อย
อืม ค่ะ
ปล่อยให้แล่นลูกไปเล่นน้ำเพิ่นก็ด่าคือเฮานี่แหมเฮารักลูกเฮา
เออ แม่น
สมมุติว่าลูกเฮาไปเฮ็ดอิหยังผิดเฮาก็ต้องร้ายต้องด่าเป็นธรรมดาสาวคำพ้อย
ค่ะด่าก็เพราะรักนั่นเอง
นี่ รักไงเป็นห่วงแหมคือเฮาเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเฮาแหละพี่น้องการที่เพิ่นเลี้ยงลูกเพิ่นก็ได้
เออ ค่ะ อืม
สำหรับเรื่องนี้ค่ะก็กลายเป็นประเด็นแน่สาวคำพ้อยบอกว่าเป็นหยังคือจั่งว่าลูกจั่งซี้ก็มีสาวคำพ้อย
อืม อืม ลูกไปเล่นน้ำคือจั่งช่วงก่อนที่คลิปก่อนอ๊ะอายสกุณาพรไปเล่นน้ำอืม
คลิปก่อนหน้านั้นที่ กับน้องมิลินใช่ไหมอา
แฟนคลับก็มาว่าเป็นหยังคือมาร้ายลูกจั่งซั้นจั่งซี้
คือ อา
ก็มันเป็นตาร้ายบ่พี่น้องคะ
เพิ่นเป็นห่วงเพิ่นรักเพิ่นบอกว่าห่าลูกข้อยไปตกน้ำตายเฮ็ดจั่งใดเพิ่นว่าอืม
เออ เออ แม่นค่ะ อันนี้ก็เข้าใจบอสนำ ถึงบอสจะไม่ได้มีลูก
ค่ะ
แต่เพิ่นก็เข้าใจของคนเป็นพ่ออะเออ
แต่สาวคำพ้อยยายสิต้องยายสิมีลูกพี่น้องแต่ขอบอกว่าบอสนกพงศกรไม่เคยมีลูกแต่ทัศนคติหรือว่าการเลี้ยงลูกของบอสนกแม่บางคนยังเฮ็ดบ่ได้ดีส่ำเพิ่น
อืม อืม แม่นค่ะ
วางแผนหรือว่าวางอนาคตของลูกของเพิ่นน่ะพี่น้องอยากให้พี่น้องได้ฟังคำเว้าของบอสนกพงศกรสาวคำพ้อยว่าเพิ่นมีทัศนคติแบบใดสำหรับการเลี้ยงลูก
อืม แม่นค่ะ อืม อันนี้คือเป็นช่วงไลฟ์สดเนาะ
อืม
เราได้อัดมาให้พี่น้องได้บ้างฟังกัน เพราะว่าบอสนกพี่น้องคะหลังจากที่ไลฟ์สดไปแล้วคือทำการลบเทื่อแม่ FC บางคนที่บ่ได้ฟังเดี๋ยวมาฟังในคลิปนี้นั่นเองค่ะ
อืม ใช่ค่ะ
นี่ค่ะขออนุญาตคลิปจากบอสนกด้วยนะคะ มาเปิดให้ฟังกันสักนิดนึงค่ะพี่น้อง
ค่ะ
พี่น้องย่า พี่น้องเข้าใจความว่าฮักอยู่ครับบ่ว่าสิเป็นฮักนกฮักลูกฮักใครก็แล้วแต่ นะครับ คนในองค์กรเสียงที่หกใครก็แล้วแต่ ไม่มีใครไม่อยากถูกรักนะครับไม่มีใครไม่อยากมีแฟนคลับ อันนี้ก็มีแฟนคลับแฟนเพลงนะครับ คนที่รักมากจนเกินไปนกเข้าใจเขารู้สึกอยู่นะครับ การแสดงออกถึงความรัก มันไม่จำเป็นต้องขนาดนี้ก็ได้ คือบางทีการดูแลจัดการมันยากสิ พี่น้องเคยมีลูกปะ เคยมีลูกมีหลานบางทีแบบว่าเขาต้องบอกนั่นบอกนี่อยู่ตลอดต้องห่วงต้องใยเรื่องเรียนมานั่นนี่นู่นใช้ชีวิตแบบไหนยังคือ มากกว่าคำว่าห่วงคือสิ่งที่ต้องทำนะครับ แล้วมือนึงนี่ พอต้องเฮ็ดอย่างนี้ มีเงี้ยหนูต้องเฮ็ดอย่างนี้แต่ละมือนะครับ แล้วบัดนี้มี หลายคนที่ให้คำแนะนำเกี่ยวกับน้องอายไม่ใช่ว่าบอกไม่ได้ แต่บางเที ความหักเนี่ย มันเฮ็ดให้แบบว่า มันมากจนเกินไปอะครับ มันล้ำเส้นมันล้ำเส้น ขอบเขตของคำว่า ศิลปิน ศิลปินนี่แม่นครับว่าคนนี่แหละคนคือกันธรรมดานี่แหละก็บ่แม่นว่าบอกบ่ได้บอกบ่ได้บอกได้เบิดบอกได้เบิดครับแต่ว่า คือบางเที การเว้ามันต้องมี limit นะครับว่าแม่นว่า สิใส่มาเต็ม max เลยโดยการแบบคือจังที่ว่าบอสหนูโพสต์นี่ กรณีที่บอสหนูโพสต์มันไม่มีอะไรเสียหายหรอกครับ ทุกอย่างก็คือความรักอันนี้ยกตัวอย่างให้ฟังเฉยๆนะครับ เป็นว่าเข้าใจเข้ามาวางดีกับเข้ามาลำสิ อ๊ะอายนี่ ให้เข้าใจว่านกเป็นพ่อที่ บ่มักให้คนเอาใจลูกนะครับ ผมบ่มักให้คน มา เอาใจลูกนกมองว่ามันเป็นการ สปอยเล็กน้อย น้องอายต้องใช้ชีวิตคือจัง คนอื่นให้ได้นะครับอายต้องใช้ชีวิตคือจังคนในวงให้ได้คือจังลูกน้องคนอื่นให้ได้ อายบ่แม่นเทวดาที่จะต้องแบบว่าได้รับสิทธิพิเศษแบบต่างจากคนอื่นมากจนเกินไปจนที่ให้อายเป็นเด็กน้อยที่เสียคน แต่อายต้องเรียนรู้การใช้ชีวิตเองเขาต้องรู้ว่าเนี่ยกว่าจะมีวันนี้ได้กว่าจะเป็น แบบนั้นแบบนี้เขามาทางลัดก็จริงครับผมมองว่าเป็นลูกแต่ว่าเขาต้องเรียนรู้เองด้วย บ่แม่นว่าเอะอะกับมีแต่เตะทำไมเอะอะทำไมอย่างนั้นเอะอะทำไมอย่างนี้ บ่ต้องเอาอย่างไรดอกเบิ่งลูกหลานเจ้าของอยู่บ้าน มุเจ้ายังจมให้ลูกให้หลานดี แม่นบ่ มุเจ้ายังให้ยังตีลูกหลานมันต้อง มันบ่เคยตีซ้ำ ฮักอาอายหลายก็หลานเยี่ยมพุ่นอนาคต ฮักอาอายหลายก็หลานเยี่ยม น้องอาอายน้องอาอายน้องอาอายแต่ว่าลูกหลานอีห่านี่ลูกอีห่านี่มันจะมันเว้าหยังเว้าเหนียวแม่นบ่ แม่นบ่ครับ
อืมอ่ะ
นี่ล่ะค่ะนี่ก็คือบาง
เอาเท่านี้ก่อนเพราะว่ามันเยอะมาก
ค่ะ11นาทีเลยเด้สาวคำพ้อยที่มันได้ออกมาไลฟ์
แมน 11 12นาที
ค่ะ
ค่ะ
นี่แหละค่ะพี่น้องคะสำหรับทัศนคติของบอสนกพงศกรที่เพิ่นเลี้ยงลูกเพิ่นคิดแบบนี้ค่ะ
อืม
แล้วสิ่งที่เพิ่นออกมาไลฟ์ในครั้งนี้เพิ่นก็ออกมาบอกว่าบ่แม่นว่าสิบอกบ่ได้สิเตือนบ่ได้เพิ่นก็น้อมรับอยู่แต่ว่าเพิ่นก็ออกมาแสดงความคิดเห็นว่า
ค่ะ ค่ะ
ก็อย่าฮักจนเกินไปหลายปล่อยให้น้องได้ใช้ชีวิตในสิ่งที่น้องอยากเป็นอยากทำแล้วอ๊ะอายสกุณาพรก็ต้องอยู่เหมือนคนทั่วไป
แม ค่ะ อืม
เหมือนเด็กทั่วไปในวงเหมือนคนทั่วไปในวง
อืม
บ่มีกรณีอิหยังพิเศษมากเพิ่นว่าจั่งซี้สาวคำพลอย
แมน ถึงจะเอาเข้ามาทางลัดก็ตามเถอะแต่เธอก็ต้องเป็นเหมือนกับคนในองค์กรนะ
อืม ลูก ค่ะ
ต้องฝึกฝนตัวเองนะเออ
ต้องเรียนรู้ว่า
ค่ะ
ลำบากส่ำใดกว่าจะมีมื้อนี้พี่แพรวธิดาหรือว่าไผก็ช่างที่เพิ่นมีทุกมื้อนี้ได้
อืม
เพิ่นใช้ความอดทนใช้ความพยายามส่ำใดพู้นเดะของเพิ่นเพิ่นสอนลูกแบบนี้เดะบอสนกพงศกรค่ะอยากให้พี่น้องได้เข้าไปรับฟังหรือว่าฟังคำเว้าเพิ่นหรือว่าความคิดในการเลี้ยงลูกของเพิ่นค่ะพี่น้องเพิ่นคิดแบบนี้ค่ะ
อืม แมนค่ะ อืม ทัศนคติบอสคือดีมาก
สุดยอดอีหลี
สมกับการเป็นผู้นำนำเนาะเออ
แม่น นี่ล่ะส่วนหนึ่งเลยแหละสาวคำพ้อยข้อยว่า
ค่ะในการที่ดูแลแดนเซอร์คนในองค์กร200-300คนเนาะ
เพิ่นต้อง 200-300ชีวิตนะคะที่ฝากชีวิตไว้กับเพิ่น
ค่ะ อืม
แล้วลูกน้องเพิ่นหรือว่าคนในองค์กรเพิ่นนี่เพิ่นสามารถสิดูแลแล้วก็ชี้แนะแนวทางให้ เด็กทุกคนหรือทุกคนในองค์กรได้มีทางทำมาหากินได้มีเงินได้หมุนเวียนได้ใช้จ่ายนี่ล่ะพี่น้อง
ค่ะ
ค่ะความคิดของผู้นำ number one อีหลีสำหรับบอสนกพงศกร
สุดยอด
อืม
ติดตามคนไม่ผิด
ค่ะ
รักคนไม่ผิดเหมือนกับเฮาเนาะเป็น FC บอสเป็น FC เสียงหกกับแบบรู้สึกปลื้มใจที่เออองค์กรบอสเพิ่นก็มีทัศนคติที่ดีที่เยี่ยม
ค่ะ แม่น บอสนกพงศกรเพิ่นเป็นคนพลังบวกแต่ใดสาวคำพลอยเป็นผู้ให้เป็นพลังบวกของทุกๆคนอีหลีพี่น้องสำหรับบอสนกพงศกรนะคะค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะพี่น้องเฮาก็นำความคิดเห็นหรือว่า
นี่แหละ อืม ค่ะ อืม
ฝากไปถึงแม่ๆแฟนคลับ FC นะคะคนที่ฮักน้องอ๊ะอายเฮาก็ขอบคุณหลายๆทางบอสนกเพิ่นก็
ค่ะ
ขอบคุณค่ะแต่สิ่งที่เพิ่นได้ออกมาชี้แจงในมื้อนี้ก็เกี่ยวกับเรื่องว่าอย่าฮักให้เกินไปอย่ายกย่อปอปั้น
อืม
จนเกินไปปล่อยให้น้องได้ใช้ชีวิตแบบเด็กทั่วไปนำเพิ่นก็ว่าจั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้องคะ
แม่นค่ะ อืม ถ้าคุณเป็น FC จริงๆนั่นเองค่ะค่ะสำหรับมื้อนี้ก็ไปก่อนค่ะ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ